รู้ก่อนตัดสินใจ เทรนด์ที่น่าจับตามองในเดือนมิถุนายน มีอะไรบ้างวันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าพฤหัสที่ 1 มิถุนายนครับโดยกับผมแน็ก วรเมธ จันทร์เสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับแป๊บเดียวเนี่ยผ่านเป็นเวลากว่า 5 เดือนแล้วนะครับผมแล้วก็เหลืออีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นที่จะพ้นครึ่งปี 2023 นั่นเองนะผมเรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะผ่านช่วงของโอกาสและก็ช่วงของปัญหาในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ว่าโอเคแหละก่อนที่จะเข้าเดือนมิถุนายนเนี่ยผมอยากจะแนะนำถึงโอกาสและก็เทรนด์ที่น่าสนใจในเดือนมิถุนายนนะครับผมที่กำลังจะถึงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเทรนด์ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้ฟังพร้อมกันได้เลยครับประเด็นที่น่าจับตามองในเดือนมิถุนายนที่ผมคาดว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะยังไม่สังเกตเห็นนะครับก็คือการเติบโตของ Polygon ZK EVM นั่นเองนะครับผมโดยหลังจากที่ Polygon ZK EVM เนี่ยมีการเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเห็นแนวโน้มการเติบโตอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโดยจำนวน Total Value Lock ของ Polygon ZK EVM เนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่า 567% ในเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยจำนวน Total Value Lock เนี่ยสูงถึง 14 ล้าน6แสนดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผมและหากมองกลับไปดูถึง Stablecoin ที่อยู่ในเชนเนี่ยก็จะพบนะครับว่ามีจำนวนเติบโตมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมหมายความว่าในเชน Polygon ZK EVM เนี่ยเริ่มที่จะมีเงินใหม่ไหลเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะผมแล้วก็หากไปดูถึงจำนวนธุรกรรมเนี่ยก็เพิ่งจะทำ all time high ในวันที่ 27 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแล้วก็จากข้อมูลของ DeFi Llama เนี่ยครับก็จะพบนะครับว่าบล็อกเชนที่เติบโตนะผมสูงสุดในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ ZK Rollup นั่นเองนะผมซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับว่าในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยมีโอกาสที่บล็อกเชน Layer 2เนี่ยจะใช้ ZK Rollup เนี่ยเริ่มแย่งส่วนแบ่งตลาดของกลุ่ม Layer 2 ที่เป็น Optimistic Rollup อย่างตัวของ Optimism แล้วก็ Arbitrum มากยิ่งขึ้นในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาจับตาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถัดมาจาก ZK Rollup มาดูฝั่ง Optimistic Rollup อย่าง Optimism และ Arbitrum กันบ้างนะครับ ช่วงสิงหาคมปีก่อนเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับผมว่าทั้ง Total Value Lock แล้วก็ Transaction ของทั้ง2 เชนเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะผมแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยแนวโน้มของตลาด Layer 2 นะครับผมในกลุ่มนี้เนี่ยก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมตั้งแต่หลังธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนของ Total Value Lock Transaction นะครับผมแล้วก็ภาพรวมอื่นๆอย่าง fee ที่เก็บได้รวมไปถึง Active User ของ Arbitrum เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เริ่มที่จะทิ้งห่างในฝั่งของ Optimism มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทำให้เห็นได้นะผมว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยยอดผู้ใช้งานบน Layer 2 เนี่ยเริ่มที่จะขยับมาบน Arbitrum อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะผมซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าทาง Optimism เนี่ยจะแก้เกมยังไงบ้างนะผมหรือว่าจะไม่แก้เกมเลยนะผมเพราะว่าแม้ว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยจะเป็นรองอยู่นะผมแต่ว่าในฝั่งของ revenue ที่ Optimism เก็บได้นะครับผมก็ยังคงใกล้เคียงในฝั่งของ Arbitrum อยู่นั่นเองนะผมซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าทาง Optimism เนี่ยต้องการที่จะแก้เกมเพื่อที่จะได้ส่วนแบ่งตลาดคืนอย่างแน่นอนนะผมแต่ว่า อาจจะไม่ได้เดินเกมเร็วมากจนเกินไปนะผมเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีผลกระทบอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นกับทาง Optimism เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยหากว่า ZK Rollup มีการพัฒนาให้เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็ใช้งานได้จริงเนี่ยจะสามารถแย่งส่วนแบ่งธุรกรรมจากส่วนของ Optimistic Rollup ไปได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยทางฝั่งของ Arbitrum เนี่ยจะสามารถดึงส่วนแบ่งตลาดจาก Optimism ไปได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าในอนาคตอันไกลเนี่ยอาจจะเป็นแบบ winner take all Arbitrum รับส่วนแบ่งเต็มๆจากฝั่งของ Optimistic Rollup เลยหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับในอนาคตซึ่งติดตาม Crypto Coffee ไว้ไม่พลาดแน่นอนครับก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะนำไปปรับใช้กับพอร์ตของแต่ละท่านนั่นเองนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับก็ติดตามได้ที่ YouTube Cryptomind Group ทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัส 7 โมงตรงได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีและก็มีความสุขในเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเลยนะครับผมแน็ก วรเมธ จันทร์เสนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ